คำถามต่อมาเขาถามว่าอยากให้อาจารย์วิเคราะห์หุ้น CPALL ว่ายังเติบโตได้ไหมเพราะปัจจุบันโดนแย่งส่วนแบ่งตลาดเช่น CJ Top Big C Foodland DIY
โห <coughs> พี่ว่าก่อนอื่นน่ะ ขอบอกว่าเข้าใจผิดได้ไหมอ่ะ พี่ถามว่ารายได้เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ย 70% น่ะคือยอดขายจากสินค้าประเภทไหน แล้วเมื่อกี้ที่เรายกตัวอย่างมาเนี่ย CJ Top Top อะไรนะ DIY something อะไรพวกเนี้ย
อืม
<coughs> ขายสินค้าอะไร
ท็อป Big C Foodland
ข้อแรกนะครับ พี่ถามว่าเซเว่นน่ะขายอะไรเบิร์ต แล้วพี่ถามก่อนนะว่า เอาฟู้ดแลนด์ก็ได้เบิร์ตเคยไปฟู้ดแลนด์ปะ
เคย
เคยนะโอเคพี่ถามว่า
ไม่ค่อยบ่อย
ฟู้ดแลนด์น่ะขายอะไรแล้วเซเว่นขายอะไรไม่เอาอาหารนะเบิร์ตไม่เอาคำพูดนี้นะ ขายคุณค่าอะไร เซเว่นคุณค่าคืออะไร
จริงก็ สะดวก
ความสะดวกเขาไม่อยู่หน้าปากซอยเราถูกไหม
อืม
<coughs> ลูกเราเดินผ่านเซเว่นทุกวันแวะซื้อวันละ20 บาท30 บาท40 บาท นี่คือคุณค่าความสะดวก
อืม
พี่ถามต่อแล้วเบิร์ดเข้าฟู้ดแลนด์1ครั้งเบิร์ดซื้อกี่บาท
เข้าฟู้ดแลนด์หนึ่งครั้ง ซื้อเป็นกับข้าวเปล่า
ไม่ใช่ 30 บาทแน่นอนน่ะ
เออ
ต้อง500ขึ้นน่ะ 1,000 something อ่ะถูกต้องไหม
อืม
เพราะ business model อะเบิร์ดของฟู้ดแลนด์เนี่ยนะมันบิ๊กซีก็แล้วแต่นะมันคือซุปเปอร์มาร์เก็ต
อืม เออ
หรือไฮเปอร์มาร์เก็ตถูกต้องไหม
อืม
คือซุปเปอร์แปลว่าอะไรมันใหญ่เว้ย ของมันเยอะกว่าของมันหลากหลายกว่าของมันแพ็คก็มีขายถูกกว่าก็มีถูกต้องไหม
อืม อืม
<coughs> แต่สาขามันเยอะไหม สาขามันน้อยกว่าเซเว่นเยอะเลย
อืม
มันไม่ตอบโจทย์ความสะดวกมันตอบโจทย์ความคุ้มค่าเฮ้ยเดินทางครั้งเดียวซื้อของได้หลากหลาย
อืม
อาจจะถูกกว่าด้วยถูกต้องไหม
อืม
ตอบโจทย์ความคุ้มค่า ซึ่ง <coughs> ถามว่า Lotus Big C Top อะไรวะฟู้ดแลนด์อะไรพวกเนี้ยมันก็มีมานานแล้ว ถูกต้องไหม พี่ว่ามัน
แล้วอย่าง แล้วอย่าง CJ ล่ะ
CJ เนี่ย <coughs> ก็ง่ายมาก
อืม อืม
พี่ถามว่าแถวบ้านพี่นะแถวบ้านนะ CJ More นะตั้งข้างเซเว่นเลย
เออเดี๋ยวนี้เหมือนหนาตาขึ้นเยอะเลยนะ CJ
ใช่ตั้งข้างเซเว่นเลย
อืม
แต่พี่คุยกับน้องที่เซเว่นยอดขายไม่ลดครับ
อา
มาดูกันต่อ
เออ
<coughs> CJ ขายอะไรเบิร์ดเคยเข้า CJ ไหม
เคย
พี่ถาม เบิร์ดตอนนี้เบิร์ดหิว อยากกินข้าวสักกล่องหนึ่ง ไป CJ มีไหม
เออไม่แน่ใจว่ะ น่าจะมีนะ
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอไม่มีให้อุ่นเลยเหรอ
ไม่มี เข้าจริงปะเนี่ย
ใช่เหรอ <chuckles> เข้าก็ซื้อน้ำขวดสองขวด <chuckles> ไม่ได้เดินดูทุกอย่าง
อยากซื้อขนมเค้กมีไหม
ไม่มีเหรอ CJ
ไปเดินเข้าใหม่นะ
ผมซื้ออิชิตันมาก็แล้วกัน <chuckles> เข้า CJ ครั้งล่าสุด <chuckles> ซื้อเก๊กฮวยมากิน
ไปเดินเข้ามาใหม่นะ <coughs> อันนี้พี่ให้การบ้านเบิร์ดนะอันนี้แบบอันนี้ส่วนตัวเลยนะเบิร์ดไปเดินเข้ามาใหม่แล้วมาบอกพี่ว่ามันต่างกับเซเว่นยังไงโอเคไหม
เออๆอาได้ๆ เออ คือ
ปกติอะ
use case อะก็คือแค่ว่านั่งกินบะหมี่อยู่ข้างหน้า CJ อะแล้วก็ไม่อยากกินน้ำ
เออ
<chuckles> ดูไม่ค่อยสะอาดเท่าไร ไปซื้อข้างใน CJ แค่นั้นแหละ
เบิร์ดแล้วเบิร์ดมั่นใจได้ยังไงว่าก๋วยเตี๋ยวที่เบิร์ดกินอยู่หน้า CJ มันจะสะอาด <laughs>
<laughs> ไม่มั่นใจแต่อร่อยดี
โอเค
<chuckles>
โอเคโอเคกลับมานะครับ <coughs> โหเน้นคำตอบนี้นะเนี่ย <coughs> แสดงว่าเบิร์ดเนี่ยน่าจะถามเหมือนน้องคนนี้แหละดูแล้วเนี่ย
เออ
<coughs> Key Point นะครับนะสินค้าของเซเว่นนะครับเบิร์ด 70% เนี่ยเป็นของสด เป็นอาหาร เป็นอาหาร
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นของสดถ้าเบิร์ดเข้าไปในเซเว่นเนี่ยเบิร์ดจะเห็นอะไรเห็นกล้วย เห็นส้มโอเห็น
อืม
นมถั่วเหลืองที่มันแบบอายุสั้นๆน่ะคือแบบ3วันจะเสียแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเบิร์ดเออ
อืม
แต่สิ่งเนี้ยเบิร์ดเดินเข้า CJ เบิร์ดจะไม่เห็น ไอ้เครื่องดื่มเนี่ยมีได้เพราะอายุมันเท่าไหร่ครับเบิร์ด อายุมันเป็นปี
นะ
shelf life มันนาน
อืม
แต่ shelf life สั้นๆเนี่ยไม่มี ใน CJ ดังนั้นเบเกอรี่ไม่มีแน่นอนเพราะเบเกอรี่
อืม คือมันมี
shelf life มันสั้น
มันมีไม่ได้เลยใช่ไหมเพราะว่าสาขามันไม่มากพองี้เหรอ
No ไม่ใช่แค่นั้น Key Point ของของสดเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องสาขา Key Point ของสดเนี่ยคือเรื่องของการระบบเขาเรียกว่า
อืม
Supply Chain ระบบขนส่ง
อ๋อ
คือ มันมีหลายเรื่องเบิร์ด <coughs> คืออันนี้เป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยไม่เข้าใจหลายๆคนเข้าใจผิดว่าเอ้ยไอ้ร้านสาขาพวกนี้ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยแค่ตั้งขึ้นมาก็แบบแข่งกันได้แล้วเหรอไม่ใช่ Key Point ความยากหัวใจจุดตายของธุรกิจนี้คือระบบขนส่งจ้ะ Supply Chain
อืม
<coughs> ของสดเนี่ย Let's say ว่าต้องส่งทุกวันเพราะมันสด shelf life มันสั้น มันส่งทุกวันแปลว่าอะไรเราลองนึกภาพดูถึง เขาเรียกว่าอะไร traffic ในกรุงเทพ
อืม
traffic ในกรุงเทพพี่ถามว่า traffic ในกรุงเทพเนี่ยคุณจะส่งของอ่ะมาทุกวันน่ะทุกสาขาเนี่ย1คันรถอ่ะส่งได้กี่สาขาต้องเต็มคันถึงจะคุ้มด้วยจริงไหม
อืม
<coughs> ต้องเต็มคันด้วยจริงไหมอันนี้ยังไม่นับนะถ้าเป็นของสดต้องเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นรถเย็นน่ะเอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรวะ Cold chain ต้องเป็น cold chain ด้วย
อา
ต้องเป็นรถติดแอร์ แล้วตู้รถเย็นมี 2 แบบนะ 1 คือ chill คืออุณหภูมิแบบ 4 องศา something อะไรอย่างงี้ 3-4 องศาคือ chill เหมือนตู้เย็น
อืม
2 คือตู้ freeze คือต้องแช่แข็งต่ำ
อืม
0 อย่างงี้เป็นต้นใช่ไหมครับ
อืม อืม
<coughs> แล้วรถพวกนี้ระบบเดียวกันไหม ไม่ อ่ะแล้วถ้าต้องขนของ freeze อย่างเดียว ขนของ chill อย่างเดียวต้องเต็มคัน แสดงว่าวาไรตีสินค้าในสาขานั้นต้องเยอะไหม
อืม อืมอืม
ต้องเยอะมาก เห็นภาพไหมว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะเบิร์ต มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
เออนึกดูก็มหัศจรรย์เหมือนกันนะทำให้มัน smooth ได้ไงวะ <chuckles>
ก็มันมีเหตุการณ์หนึ่งถ้าเบิร์ตจำได้ตอนโควิดอะปี 2021 พี่จำได้ ตอน Q2 นี่จำได้เลย
อืม
2021 Q2 supply chain ของเซเว่นน่ะเขาติดโควิดเยอะ คนส่งอะ
โอ้เออเป็นไง
<coughs> ก็ของว่างเลยเบิร์ตในเซเว่นน่ะ แค่ไม่กี่วันเบิร์ต เพราะ shelf life มันสั้นคนซื้อทุกวันเบิร์ตเข้าใจใช่เปล่าไอ้เซเว่นของอะที่เราเห็นน่ะของใน1
อืม
SKU อะมันมีไม่กี่ชิ้นจริงไหม
อืม
มีไม่กี่ชิ้นเพราะของ shelf life มันสั้นมันต้องเน้นให้หมด จริงเปล่ามันเลยมีไม่กี่ชิ้น
อา
แล้วเน้นส่งทุกวัน
อืม
<coughs> ดังนั้นแค่ระบบ Cold Chain น่ะเสียหาย <chuckles> ผิดพลาดแค่วัน2วันเนี่ยของหายหมดเซเว่นแล้ว
โอ้โฮ
Shelf โล่งเลยไอ้ shelf แบบ shelf ตู้ chill อะตู้ chill อะเบิร์ตโล่งเลย ตู้ chill ที่เบิร์ตเห็นว่าแน่นๆน่ะโล่งเลยเบิร์ตตอนนั้นน่ะ
อืม โอ้โฮ ถ้านึกถึงเป็นหนังซอมบี้นี่คือ หลบเข้าเซเว่นไม่ได้แล้วนะอยู่ได้ไม่กี่วัน
ไม่ได้แล้วมึงตาย <chuckles>
<chuckles> ต้องเข้า CJ ไปดีกว่า
เข้าปุ๊บอ้าว <chuckles> กูไม่รอดแล้วนี่หว่าอะไรอย่างงี้
เข้าบิ๊กซี <chuckles>
ใช่ของ CJ เป็นของแห้ง ของแห้ง
เออ
ที่ shelf life นานๆเพราะพอ shelf life นานๆปุ๊บเนี่ยส่งทีส่งเยอะได้ใช่ไหมครับ
อืมๆ
ดังนั้นต้องบอกก่อนว่าที่พูดมาเนี่ยส่วนตัวพี่รู้สึกว่าคนละธุรกิจเลย คนละธุรกิจเลย
แล้วพี่ว่าตอนนี้เซเว่นมีใครที่ชนตรงๆเป๊ะๆคือใครไม่มี
เอาจริงๆไม่มีใช่ไม่มีไม่มี ไม่มี
ก็คือป้าอะไรขายของหน้า
ใช่
เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยประมาณนั้น
ใช่ใช่ร้านป้ามี <chuckles>
<chuckles>
เออร้านป้ามีอยู่ข้างๆกันนั่นแหละอืม <chuckles>
อืม
ประมาณนี้ที่ขนมก็จะฝุ่นเก่าๆหน่อยแล้วก็
<chuckles>
<coughs> แต่เดี๋ยวนี้ป้ามีก็ไม่ใช่ใช่คู่แข่งแล้วเพราะของสดไม่ค่อยมีไง
แล้วก็ไม่ค่อยกรอบ
ใช่เปล่าของสดไม่ค่อยมีไง อืม
อ๋อเออก็จริง
ก็ <coughs> เบื้องต้นนะครับนะพี่ก็ฟังอัปเดต CPALL ไปแล้วด้วยนะครับ CPALL เนี่ยก็ตั้งเป้าสาขาเนี่ยโตปีละ700สาขาแล้วก็
เออๆ
Same Store Sales Growth เนี่ยเป็นบวกก็แปลว่าอย่างน้อยเซเว่นเนี่ยก็จะสามารถเติบโตได้ปีละอย่างน้อย 5-6% ต่อปีนะครับนี่คือในมุมรายได้นะครับ มุมที่2เนี่ยนะก็อาจจะเกิดจากการ M&A นะที่เขาเนี่ยอาจจะมีการไปซื้อธุรกิจกิจการนู่นนี่นั่นโน่นมาเพิ่มในอนาคตใช่ไหมครับ 3จากการลดต้นทุนหรือ ลดดอกเบี้ยจ่ายนะครับเพราะว่าตอนนี้ CPALL เองเนี่ยเซเว่นเองก็มีหนี้อยู่หลายแสนล้านบาทนะฮะซึ่งถ้าหนี้ก้อนนี้มันเป็นภาระดอกเบี้ยจ่ายปีหนึ่ง20,000 ล้านเบิร์ตเกือบเอ๊ะ
อืม
15,000หรือเปล่าอาจจะทำตัวเลขผิด <coughs> หมื่นกว่า 20,000 ล้านอ่ะหมื่นกว่าล้านแล้วกันประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าก้อนนี้15,000
อืม
15,000จำได้ละ 15,000 ล้านนะครับซึ่งก็ถ้าชำระหนี้หมดนะครับไอ้หนี้ก้อนนี้ดอกเบี้ยก้อนนี้ 15,000 เนี่ยตีกลับมาเป็นกำไรทั้งหมดเลยซึ่งตอนนี้ล่าสุดเนี่ยกำไร
อืม
25,000 ถ้ากำไรมาเพิ่มอีก 15,000 ก็เป็น 40,000 ล้านแสดงว่ายังโตได้เยอะเบิร์ต โตได้เยอะครับ
อืม
ทั้งรายได้ทั้งการเติบโตของธุรกิจแล้วก็ทั้งตอนนี้ก็ไปขยายสาขาที่กัมพูชาที่ลาวอยู่นะ
อืม
<coughs> นะครับตอนนี้ก็ที่กัมพูชาเนี่ยมี100กว่าสาขาแล้ว
ซึ่งไอ้โตปีละ700สาขารวมพวกลาวกัมพูชายัง
ไม่รวมครับไม่รวมครับ
อืม
กัมพูชาเดี๋ยวปีนี้ตั้งเป้าโต10สาขาที่ลาวก็โตน้อยหน่อยเพราะ ลาวเขาเล็กกว่า
อืม
แล้วก็บริษัทลูกต่างๆ <coughs> ใช่ไหมฮะแล้วก็ <coughs> แล้วก็เนี่ยต้นทุนที่หายไปดอกเบี้ยจ่ายที่หายไปประมาณนี้พี่ว่าก็ยังเติบโตได้เป็นเท่าตัวนะกำไรอ่ะครับ
อืม
วันนี้ PE เหลือแค่ 15-16 เท่าเองนะ CPALL อ่ะ
เหรอ
PE forward นะ forward นะ มองไปข้างหน้าแล้วนะมองไปข้างหน้าแล้วนะ
อืม
15-16 เท่า <coughs> ก็ถ้ากำไรเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวก็เหลือ PE 8 เท่าอ่ะ
<chuckles> อืม
ประมาณนี้
อ่ะโอเค